นี่ครับเพื่อนๆดูที่ว่าผมได้อะไรมา นี่นะ เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ที่ผมได้มานะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆลองติดตามรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ MultiBox ก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปตลาดปัฐวิกรณ์กันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยมีการขยายตลาดนะครับ แล้วก็มีการเปิดโซนใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยต้องเตรียมถุงมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปใส่ของ เพราะวันนี้คิดว่าจะต้องซื้อของค่อนข้างจะเยอะแน่ๆเลยนะครับ วันนี้ยังไงเพื่อนๆลองติดตามรับชมกันนะครับ ไปนะครับ เพราะจริงๆด้านข้างของตลาดปัดนะครับ ก็ เขาก็จะมีการก่อสร้าง พวกร้านค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนี่ย เท่าที่เห็น ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกึ่งแบบพลาซ่าใหม่อะ เนี่ยก็จะมีร้านเพิ่มขึ้นอีก ในอนาคตเนี่ยค่อนข้างอีกเยอะแยะมากมาย นะ นี่เลย ไอ้สองตัวนี้รถเรื่องอะไรอะลุง ผมมาตลาดปัฐวิกรณ์ทีไรนะครับ ก็ต้องแวะชมของร้านลุงทุกครั้งนะครับ แล้วก็จะได้ของกลับไปทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สะดุดเอะใจตรงโอ้ นี่คือสินค้าที่เราเคยอยากได้นี่นา ตัวนี้นะครับก็คือของที่เป็น rare item นะครับสำหรับผมนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ McDonald's นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ไม่ซักหน่อย
ของ McDonald's ทีนี้ก็จะเป็นตัวโพล่า จะเป็นยี่ห้อโพล่านะครับ เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้ด้วย แต่นะอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม ก็ต่อรองราคา ตัวนี้ก็ต่อราคานะครับ ก็เหลือประมาณ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันชาร์จได้หรือเปล่า
ที่คุณคิดว่าจะไปตามที่ที่สายการบินบอกนะ ฉันรู้สึกว่ามันเพี้ยนฉันก็อยากทำแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ที่ชาร์จเป็นแบบว่า
ใช่
เนี่ย ไมโคร
ด้านหนึ่งมันห้ามไว้
ไมโคร ยู เอส บี เหรอ
ฉันเลยไม่กล้าทำแต่ว่า
อันนี้ชาร์จไมโคร ยู เอส บี โอเคนะพี่ นี่ครับ อ่า ผมขอโอนเงินนะครับ
สองร้อยสามสิบแล้วกันถ้าร้องหมูแพงอ่ะพี่ นะขออีกสามสิบ
โอเคอันนี้ได้มาใส่ถุงมาเลย ใส่มาเลย ภายในตลาดนะครับจะมีของให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับและอีกอย่างนะต้องบอกเลยครับว่าราคาถูกมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆตรงนี้ต้องลองเดินดูนะครับรับรองว่าสนุกและเพลินมากๆเลยนะครับ กล่องนี้ก็จะอีโคลิง
ทำอะไรไว้อ่ะ
ทิชชู่ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นว่าทางตลาดปัดนะครับใช้พื้นที่ตรงนี้ในการจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนเป็นโซนใหม่นะครับซึ่งจะมีของวางไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นโซนด้านนอกของตลาดปัฐวิกรณ์นะครับที่เขามาเปิดพื้นที่ใหม่นะครับประมาณนี้ จะเห็นว่าของลงเยอะมากๆเลยอะ ตรงนี้คือเป็นพื้นที่โซนด้านนอกนะครับ แล้วก็ยังมีในฮอลล์ที่สร้างใหม่ตรงนั้นนะครับก็ยังมีของเยอะแยะอีกมากมายเลย ในส่วนฮอลล์เดิมนะครับ ในส่วนฮอลล์เดิมเนี่ยจะอยู่ตรงด้านนู้นเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือโซนด้านนอกทั้งหมดเลย บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีพวกของเล่นรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆแต่ แต่สินค้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆบางชิ้นก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าสำหรับบางชิ้นเนี่ยเหมาะสำหรับงานช่างนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสามารถซ่อมเป็นปรับเปลี่ยนเป็นแต่งเป็นเนี่ยก็ยังสามารถเอานำไปใช้เป็นอะไหล่ได้นะครับ ต้องเลือกกันดูดีๆนะครับ สำหรับในโซนใหม่ต่อไปนะครับ ก็คือโซนที่มีหลังคานะครับ อยู่ตรงด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ห้าร้อยแปดสิบ
ภายในโซนใหม่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่หลังคาเขาสูงนะครับ ก็จะมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็จะมีลมผ่านเข้าออกตลอดเวลา ก็ถือว่าเดินแบบสบายๆมากได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านไหนที่สนใจมาตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ก็ตรงนี้เปิดทุกวันนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าวันเสาร์เนี่ยของค่อนข้างจะลงเยอะกว่าวันอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆว่างวันไหนก็ลองมาเดินดูนะครับ รับรองว่าหาของกันสนุกมากๆแน่นอนครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูที่ว่าผมได้อะไรมา นี่นะ Apple Watch เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ได้ของมาเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าผมได้ของอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง MultiBox เพื่อใจให้ผมทำงานเล็กๆของผมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ก็ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมาดูกันว่าของที่ผมได้มานะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆลองติดตามรับชมได้เลยนะครับ นี่ นี่ตัวแสบประจำบ้าน เข้ามาลื้ออีกแล้วว่าผมได้ของอะไรมา ตรงนี้นะครับก็คือถุงที่ผมเอาไปใส่มานะครับ ก็ของที่ได้มานะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นตุ๊กตาของ แมคโดนัลล์ นะครับ ตัวนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่างานดูเป๊ะแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย ต่อไปเป็นหมีเท็ด นี่นะครับ ก็หน้าตาดูเป๊ะมากๆเลย ต่อไปก็เป็นกระเป๋าเป้นะครับ กระเป๋าเป้ ปาเดโมปาดิโมเออ หลอดไฟปาดิโมเนี่ยเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย พอเราเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีเหมือนกับ เขาเรียกว่าหมวกกันฝนมาด้วยประมาณนี้ครับเอาไว้ใส่กันฝนได้ ต่อไปก็จะเป็นหมวกอ่ะหมวกใบนี้ของทีมใจแอน นะครับน่าจะเป็นทีมเบสบอล ต่อไปก็จะเป็นพวกซาวเบลนะครับ หนึ่งเครื่องสองเครื่อง สามเครื่อง สี่เครื่อง ห้าเครื่องอ่ะดูตัวกันแล้วก็มีสาย สายหูฟังแท้มาให้ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยครับเป็นของไอว่าเลยนะ โทรศัพท์ โทรศัพท์ได้มาสามเครื่อง แบบนี้นะครับ เท่าที่ทดลองแล้วเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ลองเสียบกับที่หนีบแบตแล้วนะฮะ คือต้องบอกว่า แบตมันเริ่มเสื่อมแล้วคือมันเสื่อมแล้วนะฮะแบตมันเสื่อมแล้วตัวเนี้ย ซึ่งมันเปิดได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ดับไปแต่ ตกเครื่องหนึ่งหกสิบบาทครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ จะเป็นพวกนาฬิกา เนี่ยอย่างเงี้ยห้าสิบบาท แต่อย่างเงี้ยตัวนี้ที่ผมได้มาเป็นของยี่ห้อเอ่อโพล่านะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาที่เป็นแบรนด์ดังนี่เป็น จี พี เอส ด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคาพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวสุดท้ายที่ผมได้มานะครับตัวนี้ไฮไลท์มากๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันเลย ที่ได้มาด้วยตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกา Apple Watch Series สองนะครับ นี่นะครับ คือสภาพที่ผมได้มา คือจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถ เอ่อ เลื่อนเนี่ยเลื่อนทุกอย่างได้หมดเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้ ใช้งานเลื่อนเข้าได้หมดเลยแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู นี่นะครับ เนี่ยเข้าเป็นภาษาไทยก็ได้ นี่จับคู่ แต่มันติดปัญหาเดียวคือตรงนี้นะครับ มันเวลามันส่องกับโทรศัพท์มือถือนะครับมันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับผมพยายามลองหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็พยายามติดต่อช็อปของ Apple แล้วคือเช็ค serial number ทุกอย่างแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นของแท้นะครับคือเช็ค serial number ทุกอย่างแล้วเนี่ยเป็นของแท้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันไม่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับของที่ผมได้มาวันนี้นะครับก็หมดไปประมาณสัก สามพัน ต้นๆนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ